สวัสดีครับ พ้อกับสวนนิชาภัสอีกแล้วครับ มื้อนี้สิมาแนะนำพี่น้อง ในการปลูก ผักใช้เหง้าหรือหัว ซึ่งเป็นผัก คู่ครอบครัวคู่ครัวของคนไทย แทบทุกครัวเรือนก็ว่าได้ครับ เพราะว่า ผักเหล่านี้ เป็นส่วนประกอบในการทำอาหารหลากหลายเมนู ผักเหล่านี้สามารถปลูก ในสวนหรือปลูกเป็นแปลง ปลูกในกระถาง หรือในภาชนะอื่นๆก็ได้ครับ ปลูกกิน เฮ็ดให้ลดรายจ่ายได้ ปลูกขายเฮ็ดให้มีรายได้เพิ่ม มีผักหยังแหน่ นำไปเบิ่งกันเลยครับ ผักใช้เหง้าหรือหัว ชนิดแรกที่แนะนำให้พี่น้องได้ปลูก ก็คือหอมครับ หอมเป็นพืชผักที่ปลูกง่ายโตเร็ว ปลูกได้ตลอดปี ปลูกในแปลงหรือในกระถาง หรือในภาชนะอื่นๆก็ได้ครับ มีหลายชนิด เช่นว่าหอมแบ่ง หอมแดง หอมหัวใหญ่ หอมแขก และก็หอมเมืองเลยนะครับ ประโยชน์ของหอมก็มีหลากหลายดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ช่วยลดไขมันในเลือด และความดันโลหิต สอง ช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ป้องกันโรคหัวใจ สาม ต้านเชื้อแบคทีเรียและก็ไวรัสครับ สี่ กระตุ้นการย่อยอาหารและลดการท้องอืด ห้า มีสารต้านอนุมูลอิสระชะลอความเสื่อมของเซลล์ การนำหัวหอมไปใช้ประโยชน์ครับ สำหรับหอมก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายวิธีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ใช้ประกอบอาหาร ให้มีกลิ่นหอมและก็มีรสกลมกล่อม สอง ใช้ดอง ทอด หรือทำเป็นน้ำหัวหอม เพื่อบรรเทาอาการหวัด สาม ใช้ทาผิวหนังช่วยลดการอักเสบ หรือแมลงกัดต่อย การสร้างรายได้จากหอมครับ หอมสามารถสร้างรายได้ หลากหลายวิธีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ปลูกขายต้นสด โดยขายที่ตลาดสด ร้านอาหาร หรือขายให้พ่อค้าคนกลาง ก็จะมีรายได้ตลอดปีครับ สอง แปรรูปเพิ่มมูลค่า เช่นว่าน้ำพริกหอมเจียว หอมดอง แล้วก็อื่นๆนำครับ สาม ขายต้นพันธุ์หรือต้นกล้า สำหรับเมนูอาหารที่มีหอมเป็นส่วนประกอบก็มีหลากหลายครับ เช่น ผัดไทย แกงมัสมั่น ผัดกะเพรา ต้มยำต่างๆ ข้าวผัด แล้วก็เมนูอาหารอื่นๆอีกหลากหลายครับ นั่นก็คือพืชผักชนิดแรกที่ใช้เหง้าหรือหัว คู่ครัวของคนไทยที่แนะนำให้พี่น้องได้ปลูกครับ ผักใช้เหง้าหรือหัวชนิดที่สองที่แนะนำให้พี่น้องได้ปลูกก็คือกระเทียมครับ กระเทียมเป็นพืชที่ปลูกง่ายเจริญเติบโตเร็ว ปลูกในแปลงในกระถางหรือภาชนะอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันกับหอมครับ ก็มีหลายชนิดครับเช่นกระเทียมกลีบกระเทียมโทนแล้วก็อื่นๆนำครับ ประโยชน์ของกระเทียม สำหรับกระเทียมก็นำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายครับดังต่อไปนี้หนึ่ง ช่วยลดไขมันและก็ความดันโลหิต สอง เสริมภูมิคุ้มกันต่อต้านเชื้อโรค สาม ช่วยย่อยอาหารและก็ขับลมในลำไส้ สี่ ลดน้ำตาลในเลือดและก็ต้านอนุมูลอิสระ ห้า บำรุงผิวพรรณและก็เฮ็ดให้ผมแข็งแรง การนำกระเทียมไปใช้ประโยชน์ สำหรับการนำกระเทียมไปใช้ประโยชน์ก็มีหลากหลายวิธีครับ ดังต่อไปนี้ครับหนึ่งใช้ปรุงอาหารให้มีกลิ่นหอมและก็มีรสชาติเข้มข้น สอง ทำกระเทียมเจียวน้ำกระเทียมดองหรือว่ากระเทียมแห้งบดขายนะครับ สาม ใช้เป็นสมุนไพรบำรุงสุขภาพหรือทำผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร การสร้างรายได้จากกระเทียม สำหรับการสร้างรายได้จากกระเทียมก็มีหลากหลายครับ เช่นว่า หนึ่ง ปลูกขายกระเทียมสดกระเทียมแห้ง ตามท้องตลาดทั่วไปหรือขายให้เกษตรกรครับ สอง แปรรูปเป็นกระเทียมสกัดแคปซูล หรือผลิตภัณฑ์อื่นๆเช่นว่ากระเทียมดองหรือกระเทียมอื่นๆเพื่อบำรุงสุขภาพ สาม ขายออนไลน์ก็ได้ครับ สี่ เพาะต้นพันธุ์ขายที่เป็นต้นกล้า หรือว่าต้นพันธุ์ขายเป็นกระถางก็ได้นะครับ สำหรับเมนูอาหารที่มีกระเทียมเป็นส่วนประกอบ ก็มีดังนี้ครับ เช่นกระเทียมเจียวโรยข้าวต้ม หมูทอดกระเทียมพริกไทย ผัดกะเพรา น้ำพริกกระเทียม เมนูต้มแกงผัดอื่นๆแล้วก็เมนูอื่นๆอีกหลากหลายครับ นั่นคือ ผักใช้เหง้าหรือหัวชนิดที่สองที่แนะนำให้พี่น้องได้ปลูกครับ ผักเหง้าหรือหัว ชนิดที่สามที่แนะนำให้พี่น้องได้ปลูกก็คือข่า สำหรับข่าเป็นพืชที่ปลูกง่ายเจริญเติบโตได้ดีปลูกในแปลง ในกระถางหรือในภาชนะอื่นก็ได้คือกันครับ ประโยชน์ของข่าสำหรับข่าก็มีประโยชน์หลากหลายดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ช่วยขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ สอง บรรเทาอาการไอเจ็บคอและก็หวัด สาม ช่วยย่อยอาหารและระบบขับถ่าย สี่ ต้านเชื้อแบคทีเรียและเชื้อรา ห้า ช่วยบำรุงเลือดและขับของเสียออกจากร่างกาย การนำข่าไปใช้ประโยชน์ ข่าใช้ประโยชน์ได้ได้หลากหลาย อาทิ หนึ่ง ใช้ปรุงอาหารให้มีกลิ่นหอม เผ็ดร้อน และก็ดับกลิ่นคาว สอง ต้มน้ำดื่ม แก้ท้องอืด หรือใช้ต้มสมุนไพร อบโต สาม แปรรูปเป็นผงข่าอบแห้ง ชาชงสมุนไพร หรือสกัดน้ำมันหอมระเหยจากข่า การสร้างรายได้จากข่าสามารถสร้างรายได้ได้หลากหลาย เช่น ปลูกขายสด ให้ตลาด ร้านอาหาร หรือโรงงาน แปรรูปเป็นข่าอบแห้ง หรือข่าผงเพื่อเพิ่มมูลค่า สาม ผลิตน้ำมันหอมระเหยจากข่าใช้ในสปา และก็เครื่องสำอาง สี่ ขายออนไลน์ ห้า ขายพันธุ์ข่าหรือหน่อข่าให้เกษตรกรทั่วไป สำหรับเมนูอาหารที่มีข่าเป็นส่วนประกอบก็ได้แก่ ต้มข่าไก่ แกงเผ็ด หรือแกงเขียวหวาน น้ำพริกข่า ปลาทอดราดน้ำข่า ต้มสมุนไพรข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ช่วยขับลมและบำรุงร่างกาย แล้วก็เมนูอาหารอื่นๆอีกหลากหลายครับ นั่นคือผักชนิดที่สามที่ใช้เหง้าหรือหัวคู่ครัวของไทยที่แนะนำให้พี่น้องได้ปลูกครับ ผักใช้เหง้าหรือหัวชนิดที่สี่ที่แนะนำให้พี่น้องได้ปลูกก็คือตะไคร้ ตะไคร้เป็นพืชผักที่ปลูกง่ายเจริญเติบโตได้ดี ปลูกได้ทั้งในแปลง ในกระถาง หรือในภาชนะอื่นๆ ประโยชน์ของตะไคร้มีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ช่วยขับลม แก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ สอง ช่วยขับเหงื่อ ขับปัสสาวะ สาม ช่วยลดความดันโลหิต สี่ มีฤทธิ์ต้านแบคทีเรียและก็เชื้อรา ห้า กลิ่นหอมของตะไคร้ช่วยผ่อนคลาย ลดความเครียด การนำตะไคร้ไปใช้ประโยชน์สำหรับตะไคร้ก็มีประโยชน์หลากหลาย อาทิ หนึ่ง ด้านอาหาร ใช้เป็นเครื่องปรุง เพิ่มความหอมในแกง ต้มยำ และก็น้ำพริก สอง ด้านสมุนไพร ใช้ต้มน้ำดื่ม ช่วยขับลม หรืออบไอน้ำสมุนไพร สาม ด้านเครื่องสำอาง สกัดน้ำมันหอมระเหย ใช้ในสปา น้ำหอม และก็โลชั่น สี่ ด้านการเกษตร ใช้ทำน้ำหมักสมุนไพร ไล่แมลง หรือศัตรูพืชต่างๆ การสร้างรายได้จากตะไคร้ สำหรับการสร้างรายได้ก็มีหลากหลายแนวทาง อาทิ หนึ่ง ปลูกขายเป็นตะไคร้สด หรือว่าพันธุ์ตะไคร้ สอง แปรรูปเป็นชาใบตะไคร้ หรือน้ำตะไคร้พร้อมดื่ม สาม สกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยตะไคร้ ใช้ในอุตสาหกรรมสปา และก็เครื่องหอม สี่ ทำผลิตภัณฑ์สมุนไพร เช่น สเปรย์ไล่แมลง น้ำยาทำความสะอาด สำหรับเมนูอาหารที่มีตะไคร้เป็นส่วนประกอบ ได้แก่ ต้มยำกุ้ง ไก่อบตะไคร่ น้ำพริกตะไคร่ ยำตะไคร้กุ้งสด ปลาทอดสมุนไพร และก็เมนูอื่นๆอีกหลากหลายครับ นั่นคือผักใช้เหง้าหรือหัวชนิดที่สี่ที่แนะนำให้พี่น้องได้ปลูกครับ ผักใช้เหง้าหรือหัวชนิดที่ห้าที่แนะนำให้พี่น้องได้ปลูกก็คือกระชายครับ กระชายเป็นพืชผักที่ปลูกง่าย เจริญเติบโตเร็ว ปลูกได้ทั้งในแปลง ในกระถาง หรือในภาชนะอื่นๆครับ ประโยชน์ของกระชายมีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง บำรุงกำลัง เพิ่มพลังงานให้ร่างกาย สอง ช่วยขับลม แก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ สาม ช่วยย่อยอาหารและแก้จุกเสียด สี่ มีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียในระบบทางเดินอาหาร ห้า ช่วยบำรุงธาตุในร่างกายและเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ การนำกระชายไปใช้ประโยชน์ก็มีหลายด้านครับ หนึ่ง ด้านอาหาร ใช้เป็นเครื่องปรุงในแกงเผ็ด ผัดเผ็ด น้ำพริก หรือเมนูป่าต่างๆ เพื่อดับกลิ่นคาวครับ สอง ด้านสมุนไพร ใช้รากหรือหัวกระชายสด คั้นน้ำดื่ม บำรุงร่างกาย ขับลม และช่วยฟื้นฟูพลัง สาม ด้านอุตสาหกรรม แปรรูปเป็นผงกระชาย น้ำกระชายพร้อมดื่ม หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สี่ ด้านสุขภาพ ใช้เป็นสูตรยาสมุนไพรร่วมกับขิง ข่า และตะไคร้ครับ การสร้างรายได้จากกระชายครับ กระชายก็สามารถสร้างรายได้ได้หลากหลายครับ หนึ่ง ปลูกขายเป็นกระชายสดในตลาดหรือร้านอาหาร สอง แปรรูปเป็นน้ำกระชายสกัดเย็น หรือชากระชายอบแห้ง สาม ผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากกระชายขาว สี่ จำหน่ายเป็นวัตถุดิบสมุนไพรแห้งให้กับโรงงานยาและก็สปาครับสำหรับเมนูอาหารที่มีกระชายเป็นส่วนประกอบ อาทิ ผัดเผ็ดปลาดุกใส่กระชาย แกงปลากระชาย น้ำพริกกระชาย ไก่ผัดกระชาย ปลาทอดราดพริกกระชาย และก็เมนูอาหารอื่นๆอีกหลากหลายครับ นั่นคือพืชใช้หัวหรือเหง้าชนิดที่ห้าที่แนะนำให้พี่น้องได้ปลูกครับ ผักกินหัวหรือเหง้าชนิดที่หกที่แนะนำให้พี่น้องได้ปลูกก็คือขิงครับ ขิงเป็นพืชที่ปลูกง่าย เจริญเติบโตได้ดี ปลูกได้ทั้งในแปลง กระถาง หรือภาชนะอื่นๆครับ ประโยชน์ของขิงมีหลากหลายครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ช่วยขับลม แก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ สอง บรรเทาอาการคลื่นไส้ อาเจียน และก็เมารถ สาม ช่วยลดระดับน้ำตาลและไขมันในเลือด สี่ เสริมภูมิคุ้มกัน บรรเทาอาการหวัด ห้า ช่วยกระตุ้นในการไหลเวียนของโลหิต และก็ทำให้ร่างกายอบอุ่นครับ การนำขิงไปใช้ประโยชน์หลากหลายด้านครับ อาทิ หนึ่ง ด้านอาหาร ใช้เป็นเครื่องปรุงในอาหารคาวหวาน สอง ด้านสมุนไพร ใช้ต้มดื่มแก้หวัด แก้ไอ หรือทำยาหม่องสมุนไพร ด้านเครื่องดื่ม แปรรูปเป็นน้ำขิงพร้อมดื่ม หรือชา หรือผงขิงสำเร็จรูป สี่ ด้านเครื่องสำอาง ใช้สกัดน้ำมันหอมระเหยในผลิตภัณฑ์สปา การสร้างรายได้จากขิง ขิงสามารถสร้างได้ได้หลากหลายทาง อาทิ หนึ่ง ปลูกขายขิงสด หรือขิงอ่อน สอง แปรรูปเป็นขิงดอง ขิงอบแห้ง ชาขิง น้ำขิงพร้อมดื่ม สาม สกัดทำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากขิง สี่ ขายเป็นสินค้าโอท็อปหรือของฝากสมุนไพร สำหรับเมนูอาหารที่มีขิงเป็นส่วนประกอบ อาทิ ไก่ผัดขิง ขิงดอง ทานคู่กับซูชิ หรือว่าอาหารมันๆ ต้มข่าขิงหมู ข้าวต้มปลาขิง น้ำขิงร้อน แล้วก็เมนูอื่นๆอีกหลากหลายครับ นั่นคือพืชกินเหง้าหรือหัวชนิดที่หกที่แนะนำให้พี่น้องได้ปลูกครับ ผักกินเหง้าหรือหัว ชนิดที่เจ็ด ที่แนะนำให้พี่น้องได้ปลูกก็คือขมิ้นครับ ขมิ้นเป็นผักที่ปลูกง่าย โตเร็ว และก็ปลูกได้ทั้งในแปลง ในกระถางหรือในภาชนะอื่นๆครับ ประโยชน์ของขมิ้น ขมิ้นก็มีประโยชน์หลากหลายครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ช่วยต้านการอักเสบและฆ่าเชื้อในร่างกาย สอง บำรุงผิวให้ผ่องใส ลดสิว และจุดด่างดำ สาม ช่วยระบบย่อยอาหาร แก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ สี่ ช่วยขับลมและดีท็อกซ์ตับ ห้า เสริมภูมิคุ้มกัน ป้องกันหวัดและก็โรคเรื้อรัง การนำขมิ้นไปใช้ประโยชน์ก็มีหลากหลายด้านครับ หนึ่ง ด้านสุขภาพ ใช้ต้มน้ำดื่ม ช่วยขับลม บำรุงตับ ลดอักเสบ สอง ด้านความงาม ใช้พอกหน้า ขัดผิว ลดสิว ฝ้า จุดด่างดำ สาม ด้านสมุนไพร ใช้ทำยาแผนโบราณ เช่น ยาแก้ท้องอืด ยาขับประจำเดือน และก็อื่นๆอีก การสร้างรายได้จากขมิ้นก็สามารถสร้างรายได้หลายๆทางอย่างหลากหลาย หนึ่ง ปลูกขายเป็นเหง้าสด หรือขมิ้นแห้งให้โรงงานและก็ตลาดสมุนไพร สอง แปรรูปเป็นผงขมิ้น บรรจุซอง สบู่ขมิ้น ครีมพอกหน้า แคปซูลขมิ้นชัน สาม ทำชาหรือเครื่องดื่มขมิ้นเพื่อจำหน่ายในตลาดสุขภาพ สำหรับเมนูอาหารที่มีขมิ้นเป็นส่วนประกอบ อาทิ ไก่ทอดขมิ้น แกงเหลืองภาคใต้ ข้าวหมกไก่ ปลาทอดขมิ้น แกงไก่ใส่ขมิ้น แล้วก็เมนูอาหารอื่นๆอีกหลากหลาย นั่นคือผักใช้เหง้าหรือหัวชนิดที่เจ็ด ที่แนะนำให้พี่น้องได้ปลูกครับ นั่นคือผักที่ใช้เหง้าหรือหัว เป็นส่วนประกอบในอาหาร ที่อยู่คู่กับครัวของคนไทยแทบทุกครัวเรือน สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ ขอบพระคุณครับ